เฮาเสียใจเพื่อนเฮาชวนสามคนนี้ไปเบิงหนังอะบ่สนใจบ่ไปนำเลยอะ
โอ้ไม่มีใครไปหรอกค่ะ
โอ้ทำไมไม่ดูแลเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนมาใหม่ take care เพื่อนหน่อย
คือไม่รู้จักหนังที่กิกกี้จะพาไปดูจริงขอโทษคือพวกฉันไม่ได้จะก้าวร้าวอะไรแต่ว่ามันไม่คนละ taste อะเอาตรง
กิกกี้อยากดูหนังเรื่องอะไรบอกเรามาเลย
กระป๋อมยักษ์ฟัดลิงใหญ่
นี่ไง
ไปดิ เราอยากดูเรื่องนี้เหมือนกันเลย
เฮ้ย
จ๋าย
ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นก็ได้ถ้าไม่รู้จักอะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
แล้ววันนี้ได้ข่าวมีเด็กใหม่เข้ามาใช่ไหม
มี
ใช่
ฉันเพิ่งเจอไปเมื่อเช้า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ใช่ผู้หญิง
น่ารักไหม
โอ้โหก็ตัวก็ กระปุกกระปิกดีนะ
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กแล้วเข้าทางเลยน่ารัก
น่ารักมาก
ไหน
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ย อุ้ย
สวัสดี
นี่คือ
เฮาซื้อกิกกี้เฮาซื้อกิกกี้
กีกี้
กีกี้
นี่แหละเป็นเพื่อนใหม่เด็กใหม่แบบเป็นเด็กแลกเปลี่ยนนะแก
เจ้าซื้ออย่างยังมาบอกเฮาเลยอะเจ้าซื้ออย่างสาม
อ๋อเราชื่อก้อยนะ
อ๋อ
เจสสิก้า
ชื่อเติ้ล
ตอนเลิกเรียนแล้วไปใส่ตอบอ
ก็ไม่ได้ไปไหนนะ
เฮาเว้าเร็วไปหรอ
เฮ้ย
ตอนเลิกเรียนไปใส่ ตอบอ
เรียนไปไหน
อ๋อตอนเลิกเรียนไปไหนก็
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
มีอะไรหรือเปล่าชวนไปไหนล่ะกิกี้
เฮาอยากชวนซุมเจ้าไปเบิงหนังน้ำเฮาแน่
เบิ่งหนังดูหนังค่ะ
อ้าวแล้วจะไปดูเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแรกนี่แบบดังมากเลยแบบที่สุดเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ผีปอบลกแคว ผีปอบลกแคว
กิกกี้ฉันว่ามันเป็นหนังนอกกระแสหรือเปล่าพวกฉันเป็นสายแมสอะ
มันมีเหรอ
เอางี้ได้ไหมกิกกี้มีเรื่องอื่นอีกไหมเพื่อเป็นเรื่องอื่น
อ๋อเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้ก็แบบเป็นแนวแบบมวนแต่แบบหนาติดตามศึกเจีย กินกล้วย
หนังจีนหรือเปล่า
ศึกเจียหนังไทยศึกเจียกินกล้วยอะ
มันไอ้นี่เปล่าการกล้วยหรือเปล่าหนังมันเก่ามากเลยนะ
เธอจำชื่อผิดหรือเปล่า
บะหมี่ซางศึกเจียกินกล้วยอะ
โอเคเปลี่ยนเรื่องอีกดีกว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นหนังแบบที่มัน
อ้าวเรื่องนี้นึกออกแล้วเทพบุตรหมุดน้ำเทพบุตรหมุดน้ำมีสองภาคแบบ
มีมาสองภาคแล้ว
ยิ่งใหญ่แฮงแบบเฮาเบอร์เฮาตื่นเต้น
แป๊บนึงนะกิกกี้หนังที่เธอพูดมาเนี่ยนะมันเป็นหนังแผ่นมั้ยเนี่ยถามจริง
ใช่
มอแมนหนังแผ่น
ใจนี่ไงเขาอาจจะแบบอินดี้หรือเปล่า
บออินดี้มันกำลังดังตอนนี้เขา
คืออยู่ในโรงตอนนี้เหรอ
มันอยู่ในโฮงตอนนี้เลย
โอ้ยฉันไม่ไปหรอกฉันไม่รู้จักเลยสักเรื่องนึงที่เธอพูดมาเนี่ย
ใช่แต่ละเรื่องชื่อ
ซุมเจ้าใจดำอยู่นะ
ใจดำตรงไหน
ใจดำ
ไม่ไป
เขาเลี้ยงเอาเขาเลี้ยงโดย
ไม่เอามันเป็นหนังที่ไม่รู้จักแล้วก็ดูก็ไม่รู้เรื่องอะดิ
แต่ละเรื่องนี่ไม่มีใครรู้จักเลย
แต่ว่าเขาสิเลี้ยงไหน
ไม่ดูเลี้ยงก็ไม่ดูไปดูเองสิหนังเรื่องอะไรหนังบ้าหนังบอ
เจ้าเนี่ยเจ้าเป็นคนแบบนี้เนาะนอกจากหน้าตาเจ้าไม่ดีแล้วจะสวดลวดอีกต่างหากเจ้าสวดลวด
เขาบอกมึงหน้าตาไม่ดี
สวดลวดมากเลยสวดลวดที่สุดเลย
สวดลวดคืออะไรวะ
เดี๋ยวเจ๊ใจเย็นไม่เดี๋ยว
ไม่ไปคือว่าไปส่งเสียงดังอ่ะ
แผ่นตาเสือแปะปากเลย
เฮ้ยกี้ จ่ายไงลองชวนจ่ายดูก่อนสิ
มานั่งเฮ็ดหยังคนเดียวเลยเนี่ยฮะ
เขาเสียใจเพื่อนเขาชวนสามคนนี้ไปเบิงหนังอะบ่สนใจบ่ไปนำเลยอะ
ไม่มีใครไปหรอกค่ะ
โอ้ทำไมไม่ดูแลเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนมาใหม่ take care เพื่อนหน่อย
คือไม่รู้จักหนังที่กิกกี้จะพาไปดูจริงขอโทษคือพวกฉันไม่ได้จะก้าวร้าวอะไรแต่ว่ามันไม่คนละ taste อะเอาตรง
กิกกี้อยากดูหนังเรื่องอะไรบอกเรามาเลย
กระป๋อมยักษ์ฟัดลิงใหญ่
นี่ไง
โอ้ย
ไปดิเราอยากดูเรื่องนี้เหมือนกันเลย
เฮ้ย
จ่าย
ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นก็ได้ถ้าไม่รู้จักอะ
ไม่รู้จักได้ไงวะไม่รู้จักเหรอก็อดซิลล่าปะทะคิงคองไงก็อดซิลล่าปะทะคิงคองไง
ฮะ ก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง
ก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดนี่
กิกกี้มันเป็นคนลาว
โดย
กระปอมยักษ์ฟัดลิงใหญ่อะเป็นภาษาลาว
โดย
คือยังไงอะอธิบาย
กระป๋อมยักษ์คือแบบกระป๋อมคือกิ้งก่า
ยักษ์ก็ใหญ่
ใหญ่อะ
อ๋อก็เลยเป็นก็อดซิลล่า
ใช่
และอีกตัวคือ
ลิงใหญ่อะ
ลิงใหญ่ก็ลิงยักษ์ไง
ลิงยักษ์คืออย่างกับคิงคอง
เอาเดี๋ยวงั้นแล้วเรื่องเนี้ยซึกเจียกิ้งกล้วยอะไรอะ
ศึกค้างคาวกินกล้วยไงศึกค้างคาวกินกล้วยไง
ฮะ ศึกค้างคาวกินกล้วย
ไอ้แขว
ไอ้นี่
ไอ้แบบ
ผีปอบลกแควคือ
อะไรนี่อะไร
ที่หยดไงที่หยดไง
ฮะที่หยด
ที่หยดได้ไง
มันที่หยดยังไง
ผีปอบลกแควยังไง
คอยอยากสิงร่างเจ้าเอาร่างเจ้ามาลกแขว
ถอนฟัน
ลกแขวในถอนฟันน่ะ
ถอนฟัน
ลกแขวอ่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งที่มีสองภาค
เทพบุตรมุดน้ำอะไรอะ
อควาแมนอควาแมน
อควาแมน
เทพบุตรมุดน้ำ
มีสองภาคนำโดย
คือที่ลาวมันตั้งชื่อว่าเทพบุตรมุดน้ำเลย
โดยเพราะว่าที่โปสเตอร์ที่ลาวเขาเขียนแบบนี้สุอันเลยแล้วข้างนอกก็เอามาให้เบิงไง
โอเค
ผู้ฉันเข้าใจผิด
ขอโทษละกันฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ไม่รู้นี่ว่ามีเรื่องใหม่ๆไหมขอเรื่องใหม่ๆสักเรื่องได้ไหม
เรื่องนึง
มีเรื่องนี้แต่เก่าแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
บักเอฟสลาตัน
บักเอฟสลาตันคืออะไร
ซูเปอร์แมนไงซูเปอร์แมนไง
มันไปซี่เลยมันไปซี่เลย
บักเอฟสลาตัน
เนี่ยไปซี่เลยมันไปซี่เลย
จ่ายแล้วแกแปลออกได้ไง
อ๋อแม่ฉันเป็นคนลาว
คือตอนแรกนึกว่าที่พูดเป็นหนังนอกกระแสแต่จริงๆคือภาษาลาว
ใช่
โดยคือ
แบบค่ะครับ
อย่างรถโดยสารก็รถค่าสาร
เฮียไปเบื้องหนังแล้วอ่ะ ไปเบื้องหนังดีกว่า
ไม่ต้องอยากรู้เยอะหรอก
ไม่รู้นี่ว่า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า